โอ้โห มื้อนี้น้าเล็กมากินข้าวกับ ลาบเห็ดฟางใส่วุ้นเส้นด้วย เห็นไหมฮะอืมดูน่ากินฮะ อันนี้มี แคบหมูด้วย มีผักแหนมถือว่า อืม น่ากิน น่ากิน นะ น้าเล็กไม่เคยกินหรอก ป้าหนาทำมาบอกว่าอร่อยน้าเล็กต้องชิมสักหน่อย มากินกับน้าเล็ก
มาพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายกับน้าเล็ก วันนี้ มีเนี่ย อันนี้เป็นลาบเห็ดฟางใส่วุ้นเส้นนะ <laughs> ก็ไม่เคยกินนะป้าหนาเขาทำมาเขาบอกลองกินหน่อยนะ ต้องชิมแล้วนะ มา น้ำลายมันมาเลย เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้มีใส่วุ้นเส้นด้วย ไม่เคยกินเลยพี่น้องเดี๋ยวลองชิมดูหน่อย อร่อยพี่น้องแต่เผ็ด <laughs> อืม เนี่ยเห็ดฟางเนี่ย เนี่ย นี่นะกินอาหารแบบบ้านๆนะอร่อย รสชาติดี กินแล้วคิดถึงบ้าน เดี๋ยวปีใหม่เจอกันนะ อืม <laughs> ผักหลุด อร่อยจริงนะ ลองไปทำกินดูนะถ้าใครยังไม่เคยทำนะน้าเล็กก็เพิ่งกินครั้งแรก นะป้าหนาทำให้ คือเป็นลาบเห็ดอ่ะน่าใส่ข้าวคั่วใส่อะไรมันก็กลิ่นหอม น่าน่าจะเหมือนลาบทั่วไปนะก็ใส่เออ วุ้นเส้นด้วยโอ้ อร่อยเลย ขอบคุณป้าหนาจริงๆนะแซ่บอีหลี